วันนี้เราก็มีความในใจอยากจะบอกนะ คือ เราไปซื้อหนังโป๊มา แล้วเราก็ดูไม่ได้ เราอยากจะร้องไห้ เราไปซื้อของจตุจักรหกแผ่นร้อยอ่ะ แต่กลับมาก็ดูไม่ได้ ใครก็ได้ช่วยบอกนี่ ทำไมถึงดูไม่ได้ ตอนนี้มันพังแล้วซีดีพังอ่ะ ทำยังไงอ่ะ ดูไม่ได้อ่ะ จะฟ้องพ่อก็ฟ้องไม่ได้พ่อห้ามซื้อหนังโป๊ ซื้อมาแล้วหกพันร้อย อยากจะร้องไห้ วันนี้ก็ไม่ได้ดูหนังโป๊แล้วทำยังไงดี เอาเลยต้องทำยังไง ซื้อแบบ featuring กันมาด้วย จะไปยืมข้างห้องดีไหม ใครก็ได้ช่วยหน่อยนะ หนังโป๊ดูไม่ได้